สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางบ้านทุกคนกลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟก็เป็นช่องแบ่งปันสอนสูตรเครื่องดื่มต่างๆเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสร้างอาชีพให้กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้วิจะมาแบ่งปันเมนู มัทฉะลาเต้เย็นนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปลงมือทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ กดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ วิจะได้มีกำลังใจที่ดีทำคลิปดีๆออกมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ผงมัทฉะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน ห้าสิบมิลลิลิตร นมสดรสจืด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร น้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตร น้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ นางเอกของเมนูก็คือมัทฉะชาเขียวนั่นเองนะคะเพื่อนๆ วิชายี่ห้อฉุยฟงนะคะ ตามด้วย นมสดรสจืด นมข้นจืดค่ะ มีน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะเพื่อนๆ ในสูตรนี้วิจะไม่ใช้นมข้นหวานนะคะ เพราะว่านมข้นหวานเขาจะไปกลบกลิ่นมัทฉะนะคะ ตามด้วยแก้ว ยี่สิบสอง ออนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ วิใช้ผงมัทฉะชาเขียวอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆ น้ำร้อน ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ พี่จะใช้ไม้ไผ่นะคะเพื่อนๆในการชงชานะคะ ผงมัทฉะเขาเป็นผงที่ละเอียดมากเหมือนเนื้อแป้งอะค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้ไม้ไผ่ในการชงนะคะ ละลายแล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะเพื่อนๆ นมสดรสจืด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆเทลงไปเลยนะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร เทลงไปเลยค่ะ น้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตร นะคะ มัทฉะวิจะใช้น้ำเชื่อมแทนนมข้นหวานนะคะ เพราะว่านมข้นหวานเขาจะกลบกลิ่นมัทฉะนะคะ เพื่อนๆน้ำเชื่อมจะไม่กลบกลิ่นมัทฉะนะคะ จะเหมาะกับเมนูมัทฉะนะคะ เพื่อนๆน้ำเชื่อม คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยววิจะไปตักน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เพื่อนๆ มาแล้วค่ะ คนก่อนนะคะ ส่วนผสมก่อนจะเททุกครั้ง เทนมสดลงไปเลยค่ะ วิจะเทมัทฉะลงไปเลยนะคะ ใช้หลังช้อนกันแรงกระแทกของน้ำนะคะเพื่อนๆ ไม่ยากนะคะ เมนูมัทฉะชาเขียว เรียบร้อยแล้ว วิจะใส่ฟองนมลงไปด้านบนด้วยนะคะเพื่อนๆ โรยผงมัทฉะด้านบนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มของเรานะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูมัทฉะลาเต้เย็นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะคะ วินำเมนูอร่อยมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วิขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังใจเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ กดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ วิจะได้มีกำลังใจดีๆ ทำคลิปดีๆออกมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้วิขอลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกับวิกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ